สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมสวนมะเขือเทศอีกค่ะ สวนมะเขือเทศที่ปลูกไว้นะคะตอนนี้หมดรุ่นแล้วถอนทิ้งหมดแล้วค่ะ เถ้าแก่ยังเหลือไว้ให้2แถวค่ะยังอุตส่าห์เหลือไว้ให้ดูไว้ต่างหน้า2แถว <laughs> นอกนั้นตัดถอนทิ้งแล้วก็ เก็บหมดแล้วค่ะเหลือเท่านี้แหละค่ะรุ่นสุดท้ายแล้ว เหลือไว้ให้ชมต่างหน้า2แถว มาไม่ทันค่ะเก็บหมดแล้วค่ะมะเขือเทศ นี่ เหลือเท่านี้ <laughs> นี่แหละที่ปลูกไว้ แล้วก็ผักที่ปลูกไว้ เห็นไหมต้นเบอเริ่มเลยผักคะน้าเกาหลี ไม่มีใครกิน นี่ยังกินได้หรือเปล่าไม่รู้ใบแก่แล้ว <laughs> ยังอุตส่าห์เหลือไว้ให้ค่ะ มะเขือเทศ นี่ล็อตสุดท้ายแล้ว โอ้ ปลูกกับมือนะเนี่ย เหลือเท่านี้มาไม่ทัน เดี๋ยวไปดูอีกเฮาหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ถอนหมดแล้วค่ะ ต้นมะเขือเทศถอนหมดแล้ว จ้างแรงงานไทย2คนมาช่วยถอน อู้ยผัก คะน้ากอเบ้อเริ่มเลย ไม่มีใครกินเลยกอเบ้อเริ่มเลย